ที่นนทบุรีครับมีเรื่องของหมาพิษบูหลุดออกมาจากบ้าน
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยไปขย่ำเด็กจากที่นอนเลยนะ
อีกแล้วเหรอ
กัดลึกเนี่ยจนเห็นกะโหลกอะครับแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างการถามหาความรับผิดชอบครับทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปดูอาการของน้อง น้องวัยเพียงแค่หกขวบอะครับคุณผู้ชมในพื้นที่ตำบลชุมชนบ่อตกปลาแสงจันทร์นนทบุรีคือน้องไข่มุกอายุหกขวบคือไปติดตามอาการหลังจากถูกพิษบูของเพื่อนบ้านกัดก็คือไปกัดน้องถึงห้องนอนครับคือน้องบาดเจ็บสาหัสครับถูกกัดที่หัวแผลฉีกขาดลึกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรเห็นกะโหลกเลยใบหูขวาเนี่ยมีแผลยาวหนึ่งนิ้วหูซ้ายเนี่ยเป็นแผลยาวสามนิ้วแขนซ้ายก็มีแผลถลอกครับตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชทีนี้คุณย่าของน้องไข่มุกบอกว่าตอนนี้เป็นห่วงสภาพจิตใจของหลานมากเพราะได้รับบาดเจ็บอย่างหนักส่วนเรื่องการเยียวยาหากได้มีการพูดคุยกับเจ้าของหมาก็ควรจะเป็นไปตามที่ตกลงกันไว้แต่ตอนนี้ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วแล้ววันนี้ครอบครัวครับก็จะเข้าไปให้ข้อมูลกับตำรวจสภ.ปากเกร็ดเพิ่มเติมเพื่อจะมีการพูดคุยไกล่เกลี่ยกับเจ้าของหมาครับ
ต้องรอดูน้องแล้วก็ถ้าเขาเสนอมาเท่านะเท่าเนาะเท่าที่เราตั้งใจไว้เราก็ไม่เอา
อืม
อ่า
ไม่เอาเรื่อง
เราก็ไม่เอาแบบ ถ้าเขาเสนอมานิดนึงอย่างเงี้ย เรา
ก็ดูตามความเหมาะสมใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่น้องจิตใจแย่มาก
คุณผู้ชมคะทีนี้ไปสอบถามป้ามนเจ้าของหมาก็ยอมรับว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยป้าบอกว่าเมื่อวานนี้ไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยปล่อยเจ้าโซล่าหมาพิษบูเพศผู้อายุเจ็ดปีนะปกติมันจะอยู่ในกรงแหละก็ออกมาเดินเล่นอยู่ภายในรั้วบ้านยืนยันค่ะว่าคืนเกิดเหตุปิดประตูมิดชิดแล้วจนกระทั่งนายอุทัยเพื่อนบ้านเปิดประตูเข้ามาตักน้ำในบ้านระหว่างที่ประตูเปิดค้างเอาไว้นี่แหละทำให้เจ้าโซล่าเนี่ยวิ่งออกไปแบบที่เจ้าของก็ไม่รู้ด้วยแล้วก็ไม่รู้จริงๆว่ามันไปกัดน้องไข่มุกนะคะวันนี้ทางครอบครัวก็จะไปพูดคุยไกล่เกลี่ยกับครอบครัวของน้องไข่มุกเพื่อหาทางออกร่วมกันเอาฟังเสียงค่ะ
เราก็เสนอไปก่อนอย่างนี้คุยกันก่อนไกล่เกลี่ยกันก่อนใช่ไหม
งั้นเบื้องต้นก็คือพี่จะไปไกล่เกลี่ย
ไกล่เกลี่ยก่อนจ้าใช่ไหมล่ะแต่ถ้าว่า ถ้าถึงขนาดว่ามันลงเอยกันไม่ได้ต้องเอาของมารับผิดชอบกัน
อ๋อคือตอนนี้ทางบ้านเรารับผิดชอบก่อน
ใช่
อย่างเอ่อคนที่มาเปิดก็ยังไม่ได้อะไร
จ้าเพราะว่าเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะเราจะให้ทำยังไงขนาดน้ำเขายังมากินบ้านเราเลย
ขณะที่นายอุทัยเพื่อนบ้านคนที่เปิดประตูเข้าไปเอาน้ำเนี่ยก็บอกว่ารู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นค่ะขณะที่บ่ายวันนี้ทางกรมปศุสัตว์จังหวัดนนทบุรีก็จะลงพื้นที่ไปพูดคุยกับเจ้าของหมาแนะนำให้ทำหมันแล้วก็ตัดเขี้ยวด้วยวิธีการดมยาและก็แนะนำให้ทำรั้วรอบขอบชิดให้ดีให้มันแบบปลอดภัยมากกว่านี้นะคะเพราะว่าต้องเข้าใจว่าพันธุ์นี้มันดุ
ครับ แนะนำเลยนะครับใครที่เลี้ยงพิทบูเวลามีคนเข้าไปในบ้านหรือจะเปิดประตูเนี่ยเอาโซ่มาล็อกมันไว้ก่อนเพราะเราไม่สามารถวิ่งทันหมาพิทบูได้มันวิ่งเร็วมาก
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ